โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับในส่วนผมก็ได้เล่นสักทีนะอ่าหลังจากที่ได้มือถือใหม่ก็เนี่ยครับโอ้โหลื่นมากเลยนะ เป็น iPhone สิบสาม นะครับที่ผมใช้ คือรู้สึกว่าอยู่บนสวรรค์ขนาดนี้มาก่อนแล้วครับว่าลื่นมากนะอ่าภารกิจในตอนนี้นะครับผมกำลังตามหาสมบัติอะไรสักอย่างของไอตัวนี้นะ เล่นไปเล่นมาก็ได้ตัวละครมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเอ้ยใช่ใช่เกมนี้มีไอ้นี่ใช่ไหม มีเครื่องดนตรีเว้ยนี่โอ้โหโคตรดีอ่าไม่ต้องตกเสียเลือดมันจะมันไปยังไงวะเนี่ย อย่าบอกนะต้องไต่ ให้ตาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนเห็นไหมอื้อหือโอ้โหทุกคน โอ้ my god โอ้มันดีมากไปสาม สองหนึ่งแวม ถึงเหอะ ถึงเหอะไตเออ เออโอ้โห สุดยอด อันนี้รู้สึกว่าจะชื่อ รู้สึกว่าเขาจะเรียกกันว่าไพมอนนะครับนะโอ้โหโคตรน่ารักเลย
君の虜になってしま
เกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ ที่ทำให้ผมอ่านเนื้อเรื่องของเกมนะ ปกติผมเล่นเกมอื่น ผมจะไม่อ่านเนื้อเรื่องเลย ผมโคตรขี้เกียจอ่าน แต่เกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ ที่ทำให้ผมสนใจเนื้อเรื่องของเกมได้นะ ถึงไหมเนี่ย ผมเคยว่ายน้ำนะตั้งแต่มีหน้าหมดแล้วก็จมน้ำตายเว้ยเออแล้วเลือดก็ลดหมดทุกตัวเลย เอ้ยแย่ละ นี่ไง นี่ปลาเหรอ เดี๋ยวผมสงสัยว่ามันจับปลาได้ไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชนด้วยเหรอเฮ้ย นะ โอ้ย โอ้ย เปิดอันติหรือไงวะเฮ้ยเรียกมันตัวอะไรอีกเนี่ย อ๋อตาย